นะอันเนี้ยเก๊มันเป็นทองเหลืองใช่ป่ะแล้วที่ลงมันไม่ใช่ชาติมันเป็นสีนี่เก๊ไอแบบเนี้ยเออมันเก๊มันไม่ได้ตังหรอกไอทองที่ลงก็เป็นทองวิทยาศาสตร์ใช่ป่ะไม่ใช่ทองเปลวแท้นี่อันนี้มันทองคำเนี่ยมันทองเหลืองอ่าอันเนี้ยเก๊จริงเห็นป่ะมันเป็นสีนี่มันไม่ใช่ชาติเห็นไหมมันเป็นสีอย่างเงี้ยเก๊ไม่ต้องขนมาให้ผมแต่อย่างว่าแหละไออวตารที่มันเอามาบูลลี่อ่ะมันก็ไม่ต้องการความรู้อยู่แล้วถูกป่ะมันก็ไปสร้างความสับสนไงเอาแล้วลงนะมีไงมีเป็นเข่งเลยเออไอแบบเนี้ยมีเป็นเข่งแน่แต่อันนี้เก๊ สำหรับเดือนกุมภามีกิจกรรมเช็คพระฟรีมาเลยคุณซื้อพระซื้อพระกันแล้วแต่มาผมเช็คให้ฟรีจะองค์นี้ส่งงานผ่านส่งออกบัตรไม่ผ่านองค์นี้ส่งออกบัตรครั้งแรกผ่านส่งออกครั้งสองไม่ผ่านมานี่ฟรีไม่ต้องไปเสียเจ็ดร้อย แปดร้อยพันฟังผมนะฟรีเอาให้รู้แล้วฟรีเนี่ยมันจะได้ผลที่ชัดเจนกว่าไปเสียตังค์ไหมเดี๋ยวนะกุมภาตรวจเช็คพระฟรีเนี่ยบิ๊กซีบ้านโป่งต้องนัดล่วงหน้าไหมพี่เดี๋ยวมีการเปิดจองคิวรับร้อยคิวครับอ่ารับร้อยคิวที่บิ๊กซีบ้านโป่งกราบเรียนเชิญพี่ทวีเอากุ้งแห้งมาฝากสองถุงเลยตัวเดี๋ยวเราจะมีแบบสถานที่ต้อนรับนะอ่าให้ได้ชิมกุ้งแห้งพี่ทวีก็ไม่มีอะไรครับคือเล่นพระแท้ราคาเป็นธรรมอ่าศึกษาก่อนสะสมมันจบแต่ทุกวันเนี้ยที่ผมพูดถึงกติกาต่างๆเหล่านี้เป็นเป็นกติกาที่ล่อลวงให้มาลงทุนมันเป็นกติกาที่เป็นผลเสียกับวงการพระคุณไม่สามารถทำธุรกิจอะไรได้เลยถ้ารับคืนถูกป่ะอย่างคุณทำธุรกิจแต่คุณลงทุนเท่านี้คุณขายไปซื้อร้อยขายร้อยสิบได้เงินสิบบาทเข้าครอบครัวถูกป่ะโอเออซื้อพันขายพันหนึ่งได้หนึ่งร้อยบาทเข้าครอบครัวสามารถคำนวณนะธุรกิจที่จะขยายหรือไม่ขยายได้ไอ้กติการรับคืนเนี่ยไม่รู้ว่าเขาจะคืนเมื่อไหร่คืนตอนไหนถูกป่ะมันอยู่ไม่ได้หรอกครับแล้วเซียนพระปัจจุบันน่ะก็ล้มหายตายจากจากวงการไปด้วยการใช้กติกาเนี้ยมาล่อลวงเขาแล้วขายพระราคาทิพย์และที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมไอ้คนที่เขาซื้อพระคุณแพงๆอ่ะตาสีตาสาจะมีตังค์ซื้อพระคุณแพงๆเปล่ามีไหมไม่มีฉะนั้นคนที่เขามีตังค์มาซื้อพระคุณแพงๆอ่ะคนมีอิทธิพลทั้งนั้นแหละคุณบิดเขาได้ไหมล่ะนะตั้งกติกามาเนี่ยจะมาหลอกตาสีตาสาตาสีตาสาไม่มีตังค์ซื้อคุณหรอกครับคนที่เขามีตังค์มาซื้อคุณอ่ะผู้มีอิทธิพลทั้งนั้นแหละบิดเขาได้ไหมล่ะสุดท้ายกติกาเข้าตัวผมเลือกพูดอะไรที่มันเป็นความจริงอ่ะมันไม่ต้อง
K-Check แอปเช็คพระคุณภาพอันดับหนึ่ง ตรวจสอบโดยผู้เชี่ยวชาญประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปี รู้ผลทันทีภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แท้ปุ๊บ รับฟรีทันทีใบเซอร์ดิจิตอลการันตีพระแท้ ใช้งานแอป เอส เค Check ตอนนี้ลูกค้าใหม่รับฟรีทันที หนึ่งร้อย บาท เพียงแค่เติมเงินครั้งแรก สองร้อย บาท
แต่งเติมสิ่งที่ผมทำตอนนี้ทำให้คุณรู้เท่าทันสำนักออกบัตรไม่ให้ความสำคัญกับบัตรก็จะลดปัญหาของวงการพระเครื่องไปได้มากส่วนหนึ่งก็คือไม่หรอกครับคือจริงๆอ่ะผมจึงบอกว่าพอเวลาโดนกลไกเนี้ยสุดท้ายก็เอาพระไปจำนำพอจำนำเสร็จก็กลับไปจำนำกับลูกค้าเหล่านี้แหละครับพอเขาได้พระแบบนี้ไปแล้วในราคาถูกอ่ะเขามีความจำเป็นจะมาต้องมาซื้อแพงๆไหมล่ะก็เขาได้พระครบทุกอย่างคนที่เข้ามาสู่วงการพระสุดท้ายก็ใช้กฎเกณฑ์นี้ไม่ต้องไปซื้อพระแล้วรับจำนำแทนสุดท้ายเซียนพระกลายไปเป็นหนี้เขานะถามว่าสันขวานเคยผ่านจุดนี้มาไหมอย่างที่ผมเล่าให้ฟังไงตอนเรื่องดราม่าเรื่องวัดหนังอะตอนที่คนยังไม่รู้จักผมอะผมเคยเคยอยู่ในวงจรนี้ทุกอย่าง นัดแล้วจ่ายไม่ได้นู่นนี่นั่นทุกอย่างแต่สุดท้ายเลือกที่จะยืนอยู่บนความจริงและก็โชคดีที่พระที่สันขวานขายไปตอนนั้นมันเป็นพระแท้ราคาปกติทั้งหมดก็ใช้แค่การรอแค่เวลาที่จะเปลี่ยนพระมาเป็นเงินสดมันก็แก้ปัญหาได้นะครับดูพระให้เป็นไม่ต้องมีบัตรแล้วดูเป็นอ่ะเป็นทั้งเป็นทั้งแท้เก๊นะและเป็นทั้งราคาก็จะไม่มีความทุกข์คืนพระมีสองอย่างโอไม่มั่นใจว่าแท้กับสองโดนราคาแพงเกินจริงมีสองอย่างแค่นั้นเองอ่าแต่คือถ้าคือต้องบอกว่าถ้าซื้อไปหวังจะขึ้นอ่ะแพงเกินจริงอ่ะมันไม่ขึ้นสักทีโอมันต่างจากลูกค้าเนี่ยที่ซื้อแพงเพราะชอบไงลูกค้าที่เขาซื้อแพงเพราะชอบเนี่ยเขาไม่เขาไม่ได้หวังที่จะไปขายพระในอนาคตถูกป่ะฉะนั้นเหมือนเขาทำไมทะเบียนธรรมดาก็ใช้ได้คนต้องใช้ทะเบียนประมูลนะกระเป๋าธรรมดาก็ใส่ตังค์ได้ทำไมคุณต้องใช้หลุยต้องใช้กุชชี่ต้องใช้โบเตก้าถูกป่ะฉะนั้นเขาเลือกที่จะซื้อประดับบารมีซื้อความสุขแล้วตอนนี้ลูกค้าที่เขาอยากจะซื้อพระเพื่อประดับบารมีความสุขเนี่ยลดน้อยลงเพราะอะไรเพราะปัญหาว่าแม้กระทั่งเขาไปรอซื้อพระติดรางวัลมันก็ไม่แท้แม้กระทั่งเขาไปรอพระที่ออกบัตรการันตีได้ก็ไม่แท้แล้วคนที่จะซื้อพระระดับนี้เขาไม่มีพรรคมีพวกเหรอเขาไม่มีคนตรวจเช็คเขาไม่มี connection เหรอพอเขาไปตรวจเช็คแล้วครั้งเดียวปุ๊บเขาก็บอกวงการพระยุคนี้หาเซียนที่เล่นด้วยยากพระไม่ได้แปดเปื้อนพระไม่ได้ลดคุณค่าสิ่งที่มันลดคุณค่าคือคนคุณภาพคนนักสะสมตอนนี้ผมบอกเลยนะเขาไม่ได้เลิกชอบพระเขาไม่ได้หยุดสะสมพระแต่เขาไม่เล่นกับคนกลุ่มนี้แล้วเขากำลังมองหาคนกลุ่มใหม่ที่จะให้เขามาเล่นด้วยนี่คือคำตอบผมไม่ได้อวยตัวเองนะนี่คือคำตอบที่เพจสันขวานนะทำไมลูกค้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทำไมผมอธิบายวันละเป็นชั่วโมงทำไมใครเวลามีถามอะไรอ่ะผมต้องอธิบายพระสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ต้องขายคืนหรอกมีแต่เรานี่แหละเว้ยที่จะไปขอคืนลูกค้าคุณฟังผมนะประโยคนี้ผมบอกเลยบางคนอ่ะเล่นพระไม่เข้าใจเข้าวงการพระใหม่ๆอ่ะบางคนบอกรับซื้อคืนไหมคุณรู้ไหมที่ผ่านมาเนี่ยมีแต่เซียนพระไปขอซื้อพระลูกค้าขอยาอมหน่อยโอเซียนพระเนี่ยอยู่ได้เพราะอะไรขายพระองค์นี้ไว้กับลูกค้าสามปีพระขึ้นมีคนเข้าสู่วงการพระบอกอยากได้ปู่บุญสมมุตินะคุณจะไปหาปู่บุญจากไหนอะถ้าเป็นเซียนทั่วไปแต่เซียนที่เคยขายปู่บุญไว้ให้กับเซียนกออย่างเงี้ยถูกไหมก็จะไปถามเซียนเซียนนี่จะไปถามเฮียขายไปถามเฮียกอว่าเฮียที่ผมเคยขายไปอ่ะเฮียเอากำไรเท่าไหร่เฮียบอกว่าเอากำไรเท่านี้ยกหัวลูกค้าเขาเอาส่วนลูกค้าเอาสามหมื่นเฮียเขาเอาสามหมื่นห้าเออโอเคเอามาเลยเห็นป่ะมีแต่เซียนพระอย่างพวกเราอะรู้ว่าพระแท้เนี่ยอยู่กับใครบ้างแล้วไปซื้อเขากลับมาทำกำไรอีกรอบแต่ปัจจุบันทำไม moment นี้มันไม่เกิดเพราะปัจจุบันน่ะพระแท้มันดูมันไม่ดูหายากจริงเพราะมันเอาเก๊มาออกบัตรเล่นปนกับแท้ลดคุณค่าพระแท้พระเครื่องเนี่ยเขาไม่คืนหรอกมีแต่เซียนพระไปขอซื้อเซียนพระที่มีลังดีฝากพระไว้เนี่ยจะหากินได้ชั่วกับชั่วกันคือเพราะรู้ว่าพระอยู่ตรงไหนบ้างพอเวลามีคนเข้ามาอยากได้พระองค์เนี้ยจะรู้ว่าต้องไปเอาพระองค์นี้จากตรงไหนพระมันขึ้นทุกปีเพราะพระเก่ามันมีจำนวนจำกัดแต่ปัจจุบันวงการพระมันเพี้ยนไปเพราะพระมันเยอะมากมันเยอะจากคือมันเอาพระเก๊มาออกบัตรทำให้เหมือนกับว่าพระที่ไหนมันก็หาได้เห็นไหมแล้วทำไมสมัยก่อนลูกค้าไม่คืนพระถูกทำไมสมัยก่อนน่ะไม่มีกติการับคืนทำไมวงการพระ ลูกค้าก็มีกำไรเราก็มีกำไรอ่ะเพราะกิจการเนี่ยมันเอามาหลอกคนขายเก๊รอหักเปอร์เซ็นต์แล้วพระเก๊ขายได้ยังไงให้เป็นพระแท้ก็มีบัตรมารองรับไงเออมันก็เลยทำให้พระหายากไม่จริงทุกวันนี้เซียนศรัทธาเงินมากกว่าพระไม่จริงเซียนศรัทธาพระจริงๆก็มีเอาหน้าเดี๋ยวเราก็รู้กันพี่ไม่ต้องห่วงวงการพระไม่ได้แย่อ่ะเดี๋ยวปีนี้เต็มๆเรามานั่งดูกันว่าจะเป็นยังไงเอออ่ะพระวันนี้อยากดูพระไหมอ่ะโอเคผมอะซื้อพระนี่คนชอบถามผมว่าสมเด็จรับซื้อไหมหามาให้ได้นี่มีแฟนเพจเรามาขายผมเสียดายเลยรู้ไหมไอ้แท้ลูกค้าเราขอไปหมดนะอันเนี้ยเก๋มันเป็นทองเหลืองเขียนเหมือนกันท่าประนม สองพันห้าร้อยหนึ่ง ไอ้ สองพันสี่ร้อยหนึ่ง ขลัวโตเห็นไหมโอ นี่เก๊เนี่ยเห็นป่ะแล้วที่ลงมันไม่ใช่ชาติมันเป็นสีนี่เก๊ไอ้แบบเนี้ยเออมันเก๊มันไม่ได้ตังค์หรอกแต่ที่แท้ๆมันมีมันไม่ใช่แบบนี้ไอ้ทองที่ลงก็เป็นทองวิทยาศาสตร์เห็นป่ะไม่ใช่ทองเปลวแท้มันต่างกันเนี่ยแล้วถามว่าทำไมพระแบบเนี้ยมันมีเก๊เพราะอะไรรู้ป่ะก็สมัยก่อนพระแบบนี้ต้องมีคนอยากได้ต้องดังสิ
ใช่ใช่
เขาถึงทำเก๊นะแล้วจริงๆพระเครื่องสายวังเนี่ยโหเขาเล่นกันมานานนะแล้วคนใหญ่คนโตใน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 ประเทศเราเนี่ยก็มักจะได้รับสมเด็จสายวังเนี่ยจากเขาเรียกอะไรอะราชนุกูลคนสนิทอะแล้วก็เอามาแขวนใช้นี่อันนี้มันทองคำเนี่ยมันทองเหลืองอ่าอันนี้เก๊จริงเห็นป่ะมันเป็นสีมันไม่ใช่ชาตินี่มันไม่ใช่ชาติเห็นไหมมันเป็นสีเนี่ยเออแล้วข้างหลังเนี่ยเป็นแผ่นทองเหลืองแล้วพ่นสีข้างหลังด้วยดังนั้นเดี๋ยวเราก็หาแผ่นทองแท้มาเดี๋ยวคลิกกับพระชุดนี้ก็จบอย่างเงี้ยเก๊ไม่ต้องขนมาให้ผมแต่ถ้าแบบนี้นี่ขนมาได้นี่แบบนี้นี่หลังตาเป็นดินอย่างนี้นี่เนื้ออย่างนี้ต่างกันไหมแท้กับเก๊ขนมาได้อ่าเนื้อแบบนี้ ขนมาได้เออเนื้อแบบนี้ เออเอามาได้ตังค์นี่แหละสิ่งที่ผมบอกไงแต่อย่างว่าแหละไอ้อวตารที่มันเอามาบูลลี่อ่ะมันก็ไม่ต้องการความรู้อยู่แล้วถูกป่ะมันก็ไม่ได้หาพระมาขายเราอยู่แล้วมันก็ไปสร้างเขาเรียกอะไรสร้างความสับสนเนี่ยเอาแล้วลงนะมีไงมีเป็นเข่งเลยเออไอ้แบบเนี้ยมีเป็นเข่งแน่แต่นะอันนี้เก๊อันเนี้ยสมเด็จแบบเนี้ยนะนี่ไปให้ไอ้พวกที่มันอคติไปลดคุณค่าพระเอามาให้ผมนี่ไม่แพงเนี่ยเอามาให้ผมเอาง่ายๆนะสมัยก่อนอ่ะเราก็คิดว่าเก๊โอตอนที่เรายังไม่ได้ศึกษานะเราไปเจอบ้านคนหนึ่งอ่ะเขาทอกระดานสื่อพิมพ์เก่ากึกเลยเขาบอกเนี่ยมาจากวัดระฆังอ่ะเราก็นึกในใจเพราะเราก็สมัยก่อนเราคิดว่าวัดระฆังมีแค่สมเด็จโตแต่ที่ไหนได้ในยุคปู่นาคในยุคปู่หินในยุควังหลวงมีการจัดสร้างนี่เออแบบเนี้ยใครเขาด้อยค่าว่าเป็นบ้าไม่แท้ไปทำไอ้คือคอนเทนต์ต่างๆอ่ะแน่นอนอ่ะมันต้องไปผิดใจกับคนที่เขารับจากวัดมาถ้าไปบอกพระแบบนี้เก๊นะนี่ไงมาดิไอ้ที่ไอ้ที่อยู่ตรงเนี้ยซื้อมาทางนั้นอ่ะไม่ได้ขอให้เขามาไม่มีการให้ฟรีอ่ะองค์นี้ปีไหนถามว่าปีไหนอะเหรอเนื้อแบบนี้มันก็ต้องร้อยปีใกล้ๆเอานะนะครับมีอยู่หนังสือท่านจำลอง